สวัสดียามเช้าจาก Cappadocia นะครับ
Are you ready?
ตอนที่บอลลูนขึ้นเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะดูมาเยอะแล้วนะครับก็คือพ่นไฟแล้วก็ขึ้นอย่างนี้วันนี้ผมจะพามาดูตอนมันลงจอดมันลงจอดยังไงนะครับมาดูแบบนี้
มองมองไปที่สุดขอบฟ้าคิดในใจว่าอยากไขว่คว้าท่องเดินไปชมไพรพนาสุดขอบฟ้าช่างสวยเหลือเกิน
นี่ครับ Merhaban welcome to Turkey
ภาษาอะไรนี่
<laughs> เอ่อ bir iki üç Merhaban welcome to Turkey <laughs> ภาษาอังกฤษอังกฤษจำปู
ตลอด เพื่อนเดินทางเรา มีบ้างไหม
Lagi naik
ไปกับเรากับเราเอา
makan
ไหม
lagi naik
เที่ยวยังไงคุณค่ามากมายคิดถึงผู้สร้างตลอด ถึงถ้ายังไปไม่ถึงพักพักสายตาสักนิดถึงถึงเวลาใกล้ชิดเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวจะพามาดูบอลลูนแบบใกล้ๆที่เขากำลังจะลงจอดนะว่าเขาจอดยังไงอันนี้บอลลูนเนี่ยแล้วก็เขาจะมีรถมารอตรงนี้อ่าอันนี้เขาหลบไอ้นั้นหินอยู่เนี่ยใหญ่เห็นไหมเห็นไหมทุกคน
ทางแส
เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาลงจอดเป็นยังไงก็มีรถมารอรับอยู่ตรงนั้น
นไกล อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้
เนี่ย เดี๋ยวเราดูว่าเขาจอดยังไง <laughs> จอดยังไงไปดูกันพอมาถึงใกล้ที่มันจะลงอ่ะมันปล่อยไอ้นั่นทุ่นก็จะมีคนช่วยดึงนะครับ
จำและ
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเออเขาลงจอดอย่างนี้ <laughs> อ่าแล้วก็จะมีคนดึงนะครับคนดึงอ่าลงแล้วลงแล้ว <laughs> นี่นะครับตอนลงหลายๆคนดูแล้วนะครับตอนขึ้นมันขึ้นยังไงตอนลงเขาปล่อยเนี่ยทุ่นแล้วก็ดึงช่วยๆกันดึงเออเขาลงอย่างนี้
I want to go this travel. It's nightlife to go civilization.
ไปไหน แล้ว
Do you know why I like that?
ลงแล้ว ลงแล้ว เรามาดูตอน เขาลง
Cause I love creation that everything.
จนสุดแล้วกัน
Are you ready?
นี่เขาลงแล้วเนี่ยเขาวางไว้บนรถอย่างนี้อ่า <laughs> ปรบมือกันใหญ่เลยเป็นทัวร์จีนนะตอนนี้ลงเรียบร้อยการลงบอลลูนโอเคจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับทุกคนติดตามช่อง Bearzan Life ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หนทาง
อ่ะคลิปยังไม่จบนะเดี๋ยวถ่ายอีกนิดนึงก็คือเขาเนี่ยจะขับรถแล้วก็ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงนะครับหลังจากนั้นตัวใบมันรอให้ใบเนี่ยเกิดแรงเหวี่ยงแล้วก็ค่อยๆล้มนะครับก็จะมีคนดึง
Okay.
นี่นี่คือการลงจอดของบอลลูนว้าว GoPro นี่เขาดึงกันอย่างนี้
I want to go this travel.
นี่ชมใกล้ชิดนะ
It's nightlife to go civilization. Do you know why I like that?
ว้าว
Cause I love creation that everything.
นี่ <laughs> ตอนเขาลงลงอย่างนี้
Are you ready?
<laughs>
Are you
Go go ว้าว
Are you ready?
เรียบร้อย และนี่ก็คือการจอดของบอลลูน โอเค จบคลิปอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
หนทางแสนไกล อัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่ สร้างไว้ให้เราได้ชื่นชม ทุกอย่างข้าโจทย์บันทึกเอาไว้ให้หมด จดจำและสดุดีพระองค์